สมศรีซื้อกะหล่ำปมมาหลายวันละ วันนี้จะมาตำส้มตำค่ะ อยากกิ๋นเนาะ นี่เจ้า อันนี้คือกะหล่ำปมนะคะ สมศรีว่ามันอร่อยกว่ามะละกอ ชอบใผชอบมันเนาะ สมศรีว่ามันกรอบดีเจ้า อันเนี้ย ซื้อมะละกอมาบางทีมันก็เหนียวเนาะ แล้วก็แปงตวย อันนี้ก็ 10 โคนนะคะ 10 โคนก็ประมาณ 50 บาท หัวนึ่ง ถ้ามะละกอโลนึ่งก็ประมาณ 450 หรือว่า 500 บาทเจ้า อันนี้มีมะกอกด้วย เอามะกอกมาจากบ้าน เอามาแจ้แข็งไว้ ช่วงนี้มะกอกออกแล้วเนาะ ใผมีต้นก็เก็บแจ้แข็งไว้เลยเจ้า สมศรีก็สั่งหื้อจันแก้วเก็บไว้หื้อ <laughs> ใส่มะกอก ใส่มะนาว อันนี้ใส่พริกกับกระเทียมลงไปตำเลยเจ้า พริกแห้งกับพริกสด วันนี้ตำบ่ค่อยเผ็ดเต้าใดเนาะ <laughs> เอาแบบพอประมาณกันแล้วกั๋น ตำพริกเรียกแล้ว ปรุงรสด้วยชูรส สมศรีชอบใส่น้ำตาลทรายเนาะ บางคนบอกก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วแต่นะคะ สูตรใผสูตรมันเนาะ น้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะกอก ใส่มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยเจ้า โคเลโคเล ชวกชวกชวก ให้มันเข้ากั๋น ชอบรสไหนก็ปรุงได้ต๋ามสบายเลยเจ้า เอาไปตำเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรี น้ำลายไหล <laughs> จู๋ใผน้ำลายไหล เดิกๆ เกิ่งคืนก็สุมาด้วยนะเจ้า ตั้งเพจก่ำลังบ่ายโมง <laughs> เสร็จเรียบร้อย ไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้า มา ส้มตำกะหล่ำปม กะหล่ำปม เปิ้นฮ้อง บ้านเฮาเปิ้นฮ้องกะหล่ำปมนี่เนาะ จะใจ๊จ๊อนหรือใจ๊มือ <laughs> ไข่เจียวเจ้า ขนมจีน อยาก มีมะกอกด้วยนะ มะกอกเอามาจากบ้านนะคะ มันกรอบนะเนี่ย เหมาะขนาด อร่อยมาก นี่มันปอเผ็ดเต้าใดนะเจ้า ลดความเผ็ดลงละ <laughs> กิ๋นส้มตำต้องกิ๋นกับไข่เจียวมันถึงจะอร่อย ชอบใผชอบมันนะ สมศรีชอบเอี้ย หิวข้าว <coughs> แคบหมู แคบหมูนี่ก็เหมือนแคบหมูเมืองไทยนั่นแหละเจ้า มีตี้นี่ตี้เดียวนะคะ อร่อย มีขายที่เดียว เนตโต้หรือว่าซูเปอร์บรูเซนไม่อร่อย นี่มีร้านนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อย เหมือนเมืองไทยเลยเจ้า ไม่เค็ม ฝรั่งส่วนมากจะกิ๋นแคบหมูเก็ม แต่อันนี้บ่เก็มเจ้า อันนี้พอดี เหมาะ มันเผ็ดเต้าใดนะเนี่ย หมูจะเอาหยังหมู อร่อยอ่ะ มีมะกอกใส่ด้วย ไปซื้อกะหล่ำก็บ่มี ข้านไปอีกร้านนึ่ง สตอ สตอ ลืมไปว่ามีสตออยู่ เดี๋ยวมันจะกิ๋นได้ หลายวันเกิน เดี๋ยวมันจะเหี่ยว เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อย อร่อยมาก หมู